สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์ของโพสต์ Facebook กันเป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มการน่าเชื่อถือนะคะ เปิดการมองเห็นของโพสต์ได้มากขึ้นนะคะ ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลย เป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ หรือเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย จะเป็นตัวนี้นะคะคลิกตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกโพสต์กันสักครู่หนึ่งนะคะขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปที่เวลากันได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดินอยู่ที่ สิบแปด คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า นะคะ ก็มาใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ขอใส่คอมเมนต์สักครู่หนึ่งนะคะ ใส่คำว่าน่ากินมากทั้ง ห้า คอมเมนต์เลยนะคะ ก็เป็นคอมเมนต์ของทางเราเองก็ได้เห็นชัดๆเลยนะคะ อุปาเองกดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็น ยี่สิบสาม แล้วนะคะ ขึ้นได้ไวมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันได้เลยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ